กับสายพันธุ์น้องหมาน่าเลี้ยงสำหรับมือใหม่ กับสายพันธุ์ที่ 2 ได้แก่น้องหมาสายพันธุ์ชิสุนั่นเอง เพราะสุนัขสายพันธุ์ชิสุเป็นสุนัขพันธุ์เล็กที่มีเสน่ห์และเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก ปรับตัวเก่งและเข้ากับคนได้ง่าย มีนิสัยล่าเริงขี้เล่นทำให้ชิสุเนี่ยได้รับความรักจากผู้คนทั่วโลกเลยล่ะค่ะ ชิสุมีต้นกำเนิดมาจากประเทศทิเบต โดยเป็นสุนัขที่ถูกมอบให้เป็นของกำนัลกับราชวงศ์จีน ในสมัยราชวงศ์หมิง และต่อมาได้รับการพัฒนาสายพันธุ์ จนเป็นสุนัขชิสุในปัจจุบัน ชื่อชิสุมาจากภาษาจีนค่ะ แปลว่าสิงโตน้อย ซึ่งอาจจะสื่อถึงขนที่ยาวสลวยคล้ายแผงคอของสิงโตนั่นเอง
สวัสดีค่ะพบกับน้องหมาสายพันธุ์ชิสุบ้านมินิด็อกค่ะ
ลักษณะเด่นของสุนัขสายพันธุ์ชิสุจากฟาร์มเราล่ะคะเป็นยังไงคะ
ค่ะลักษณะเด่นของน้องชิสุนะคะหนึ่งนะคะ หน้าเขานะคะจะสั้นนะคะ ตากลมค่ะ แล้วก็มีใบหูที่ห้อยนะคะ แล้วก็โตมาสายพันธุ์ของเขานะคะจะขนยาวค่ะ ของเรานะคะเป็นน้องชิสุเกรดสวยนะคะ เหมาะแก่การพ่อแม่มือใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถรับชิสุไปได้เพราะของเขาเลี้ยงง่ายนะคะ
สุนัขสายพันธุ์ชิสุค่ะเขามีนิสัยยังไงคะ
ค่ะก็จะน่ารักหน่อยนะคะ ก็คือขี้อ้อนขี้เล่นนะคะ ก็ซนร่าเริงเลยค่ะ
ค่ะลักษณะโครงสร้างของสายพันธุ์ชิสุค่ะเป็นอย่างไรคะตั้งแต่ส่วนกะโหลก
ค่ะโครงสร้างของเขานะคะจะแข็งแรงหน่อยนะคะ แล้วก็ มีใบหูที่ห้อยนะคะ มีกระโหลกที่ใหญ่ค่ะ แล้วก็หน้าจะสั้นนะคะ จมูกจะสั้นค่ะ มีดวงตาที่กลมสวยค่ะ แล้วก็ลักษณะของเขาเวลายืนเขาจะขาสั้นๆนะคะ อ้วนเตี้ยขาสั้นค่ะปลายหางเขาจะเด้งขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ปลายหางเขาจะมีปลายที่สีขาวนะคะ ชิสุแท้นะคะเขาเป็นสุนัขที่ไม่มีช่วงผลัดขนเลยนะคะ แล้วก็โตมาขนน้องจะยาวค่ะนะคะ ยาวสลวยสวยเลยค่ะ แต่ว่าสามารถตัดตกแต่งขนได้นะคะ แนะนำให้หวีขนบ่อยๆค่ะ
น้องชิสุค่ะเขามีทั้งหมดกี่สีอะคะสำหรับที่นี่
จริงๆแล้วนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นขาวน้ำตาลซะเยอะเลยนะคะ ก็จะมีขาวดำแล้วก็สีขาวน้ำตาลอ่อนนะคะ ออกโทนขาวครีมประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ลักษณะเด่นของเขานะคะ ถ้าเป็นสีหายากหน่อยนะคะ ก็จะเป็นเด็กหลังจมูกตับค่ะ ซึ่งตาเขาจะเป็นสีบลูจมูกเขาจะเป็นสีตับค่ะ อันนี้จะหายากหน่อยค่ะ
อย่างสีที่อุ้มอยู่อย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกสีอะไรอะคะ
ตัวนี้นะคะจะออกโทนขาวครีมค่ะ แล้วก็ลักษณะเด่นของเขานะคะอาจจะเป็นเด็กหลังนะคะ ที่มีสีตาเป็นสีบลูค่ะ แล้วก็จะมีจมูกที่เป็นสีตับค่ะ อันนี้จะเป็นสีหายากหน่อยนะคะนี่
สุนัขสายพันธุ์ชิสุค่ะเขาเหมาะกับใครอะคะคนเลี้ยงแบบไหน
จริงๆแล้วอะค่ะสายพันธุ์ชิสุเลี้ยงง่ายนะคะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ผู้สูงอายุเด็กนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่วัยกลางคนนะคะ ตัวนี้สามารถปรับตัวได้ง่ายมากเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะเขาสามารถอยู่กับเพื่อนที่เป็นสัตว์เหมือนกันได้อย่างเช่นนะคะ แมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถปรับตัวเข้ากันได้ค่ะ ก็จะมีลูกค้าหลายท่านที่รับไปนะคะ แล้วก็มีน้องแมวอยู่ที่บ้านค่ะ ก็สามารถปรับตัวได้ง่ายเลยค่ะ เล่นกันได้สบายเลยค่ะ
คุณปาคะแล้วสำหรับบ้านมินิด็อกค่ะเรามีวิธีการการจัดการฟาร์มของเรายังไงบ้างคะ
ค่ะการจัดการนะคะฟาร์มของเรานะคะจริงๆแล้วพ่อแม่พันธุ์นะคะของเรานะคะจะอยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่ตรังนะคะการจัดการระบบของเรานะคะหนึ่งคือเน้นสะอาดก่อนนะคะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะได้รับวัคซีนครบค่ะแล้วก็ถ่ายพยาธิทุกตัวค่ะแล้วก็ในส่วนของที่กรุงเทพที่นี่นะคะจะเป็นจุดขายค่ะนะคะก็น้องๆที่กรุงเทพนะคะก็คือจะอยู่ในวัยที่พร้อมย้ายแล้วนะคะอายุ2เดือนค่ะ
เห็นว่าเรามีการไลฟ์น้องหมาในช่อง TikTok ด้วย
ใน TikTok นะคะคือจะไลฟ์ทุกวันเลยนะคะส่วนใหญ่จะเป็นไลฟ์ก่อนเที่ยงกับไลฟ์ช่วงประมาณช่วงเย็นนะคะแล้วก็คือจริงๆแล้วการไลฟ์นะคะหนึ่งคือลูกค้าได้เห็นน้องหมาแบบจริงๆเลยนะคะแล้วก็ลูกค้าสามารถบอกได้เลยว่าอยากดูน้องตัวนี้ค่ะตอนนี้ค่ะพี่ค่ะขอดูขาวน้ำตาลขอดูขาวดำหน่อยค่ะลูกค้าสามารถเห็นตัวจริงได้เลยค่ะลูกสาวค่ะตะมุตะมิเลยคุณแม่ดูก่อนนี้น้องหย่านมแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้รอน้องทานอาหารเก่งกว่านี้นะคะประมาณ1อาทิตย์นะคะถึงจะย้ายได้ค่ะ
การสังเกตสุนัขชิสุสายพันธุ์แท้ของทางฟาร์มคุณปาค่ะเป็นยังไงคะ
ค่ะน้องชิสุสายพันธุ์แท้นะคะสังเกตง่ายๆเลยค่ะทางฟาร์มของเรานะคะหน้าน้องจะสั้นค่ะแล้วก็ตาจะกลมนะคะกะโหลกใหญ่ค่ะจะอ้วนเตี้ยค่ะและขนของเขาจะนิ่มนะคะชิสุแท้นะคะเขาจะเข้ากับคนได้ง่ายค่ะไม่มีช่วงผลัดขนค่ะนะคะนิสัยของเขาก็จะซนร่าเริงหน่อยค่ะแล้วก็ลักษณะของเขานะคะถ้าเราดูดวงตาของเขาอะค่ะก็จะใสนะคะแล้วก็จมูกเขาจะไม่เปียกนะคะอันนี้คือลักษณะน้องหมาที่ไม่ป่วยนะคะยังเหมือนน้องตัวนี้นะคะอายุ2เดือนแล้วค่ะตัวนี้พร้อมย้ายแล้วนะคะเพราะกินอาหารเก่งแล้วค่ะแล้วก็อย่างเหมือนน้องด้านล่างตัวนี้นะคะตอนนี้อายุประมาณ40วันค่ะตัวนี้ก็ย้ายได้ประมาณอาทิตย์หน้านะคะ
คุณปาคะแล้วลูกสุนัขของที่นี่ค่ะมีราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
ค่ะ ถ้าเป็นน้องชิสุแท้นะคะเริ่มต้นอยู่ที่ 6,900 บาทถึง 9,700 บาทค่ะ
ที่บ้านไม่ได้ให้อยู่ห้องแอร์ลูกสุนัขอยู่ได้ไหมคะ
จริงๆแล้วอยู่ได้ค่ะสายพันธุ์นี้เลี้ยงง่ายมากๆเลยค่ะสามารถเปิดพัดลมสายไปสายมาได้เลยนะคะโดยที่ไม่ไปเจาะตัวน้องนะคะหรือว่าถ้าอากาศถ่ายเทสะดวกก็อยู่ได้ค่ะจริงๆแล้วสายพันธุ์นี้เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงอายุนะคะเพราะเขาเป็นสายพันธุ์เล็กแล้วก็เลี้ยงง่ายขี้อ้อนค่ะ
แล้วสำหรับมือใหม่ล่ะคะเขาต้องเตรียมอะไรยังไงให้กับลูกสุนัขบ้าง
ค่ะถ้ามือใหม่นะคะหนึ่งนะคะก็อาจจะเตรียมพวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆอย่างเช่นอาหารนะคะเป็นคอกให้น้องนะคะแล้วก็น้องหมาของเราสามารถทานน้ำจากกระบอกน้ำได้แล้วนะคะถ้าเป็นมือใหม่ก็คือไม่ต้องกังวลเลยตอนรับน้องเราอธิบายวิธีการดูแลให้อีกรอบนึงค่ะ
ถ้าสำหรับมือใหม่หัดเลี้ยงค่ะต้องเตรียมค่าใช้จ่ายไว้สำหรับพวกเขาเท่าไหร่บ้างคะ
ก็ประมาณ 2-3,000 บาทต่อเดือนนะคะมีอะไรบ้างนะคะก็อย่างเช่นอาหารน้องนะคะก็ประมาณ500 บาทต่อเดือนก็เอาเกรดกลางๆก็ได้ค่ะนะคะอยู่ที่ประมาณถุงนึงก็ประมาณ 200-300 อะไรประมาณนี้ค่ะก็อาหารถือว่าไม่ราคาไม่ได้สูงเยอะค่ะเน้นที่แบบไม่สูงเยอะแต่ว่าเน้นคุณภาพนะคะแล้วก็ค่าวัคซีนน้องนะคะก็ประมาณ 1,000 บาทต่อเดือนแล้วก็ค่าอาบน้ำน้องก็ประมาณเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทต่อเดือนค่ะ
แล้วการดูแลเรื่องขน grooming ต่างๆล่ะคะ
อย่างเหมือนอาบน้ำอย่างนี้ค่ะอาบน้ำเราจะใช้ไดร์เป็นไดร์ไล่น้ำนะคะซึ่งไดร์ตัวนี้ค่ะก็จะเหมาะแก่การเป่าชิสุที่เป็นขนเยอะๆอย่างนี้ค่ะซึ่ง ก็จะลดทุ่นแรงไปหน่อยนะคะก็จะเป่าแห้งได้ไวขึ้นด้วยค่ะ
เห็นน้องๆ น่ารักสุขภาพดีและขนสวยแบบนี้ก็ต้องนี่เลยค่ะ อาหารเม็ด Jerhigh More Breeder ที่มอบความอร่อยพร้อมให้สุนัขทุกตัว หล่อสวยทรงดี สูตรสำหรับสุนัขโตพันธุ์เล็กทุกสายพันธุ์รสไก่และตับค่ะ ที่อุดมไปด้วยสารอาหารจาก superfood ให้น้องหมาได้อิ่มอร่อย แถมยังได้รับประโยชน์กันแบบเต็มๆ สูตรควบคุมปริมาณโซเดียม ไม่เติมน้ำตาล อยากให้เด็กๆ สุขภาพดีแบบนี้ ต้อง Jerhigh More Breeder นะคะ
และ Baanminidog เรามี ลูกหมาตลอดไหมคะ
จริงๆแล้วเดือนหนึ่งปลาปล่อยย้ายประมาณ 80-100 กว่าตัวนะคะ มีเรื่อยๆ มีเกือบทุกวันค่ะก็ลูกค้าที่ อยู่ใกล้ๆนะคะสายไหมตรงนี้นะคะ ก็ walk in เข้ามาเลือกเองที่บ้านก็ได้ แต่จริงๆแล้วถ้าสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เราก็มีบริการส่งทั่วไทยเลย
งั้นพูดถึงบริการหลังการขายของเรากันหน่อยค่ะ ว่า Baanminidog มีบริการอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ บริการหลังการขายนะคะ1นะคะ ลูกค้าที่รับน้องหมาไปนะคะ สามารถสอบถามปรึกษาได้ตลอดการเลี้ยงดูเลยนะคะ ของเรายินดีให้คำปรึกษานะคะ หรือว่ารับไปน้องหมามีปัญหานะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้หมดเลยค่ะ
ที่นี่รับผสมไหมคะ
รับผสมค่ะนะคะ พ่อพันธุ์ก็คือตัวนี้เลยค่ะเฮงเฮงนะคะไปไหนแล้วลูกนู่น <laughs> เฮงเฮงค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็ค่าผสมพันธุ์ก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 บาทนะคะ ค่าจับที่ 1,000 บาทค่ะค่ะสำหรับมือใหม่นะคะ ที่ยังไม่เคยเลี้ยงเลยนะคะแล้วจะเริ่มเลี้ยงนะคะ แนะนำเป็นน้องชิสุแท้เลยค่ะ บอกเลยว่าชิสุแท้บ้านมินิด็อกนะคะ เลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็บริการหลังการขายดีค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็ต้อนรับน้องทางเราอธิบายวิธีการดูแลให้ครบเลยค่ะ